เอาละครับ เวลาเราพูดถึงคำว่ามูลค่าเนี่ย เรามักจะนึกถึงความสำเร็จใช่ไหมครับ แต่ว่าวันนี้เราจะมาเจาะลึกกันในมุมที่ต่างออกไปเลย เราจะมาดูกันว่าจริง ๆ แล้วแก่นแท้ของมูลค่ามันมาจากไหน ผ่านการเปรียบเทียบแบบหมัดต่อหมัดของ สี่ ตัวอย่างที่ดูเหมือนจะไม่มีอะไรเกี่ยวกันเลย รับรองว่าจะเปลี่ยนวิธีมองโลกไปเลยครับ โอเค มาเริ่มกันด้วยคำถามชวนคิดกันก่อนเลยนะครับ ชาวเชอปา เครื่องบินรบ เอฟ ยี่สิบสอง ก้อนทองคำ และก็บล็อกของ Bitcoin ทั้ง สี่ อย่างนี้มีอะไรที่เหมือนกัน โห ฟังดูแล้วมันคนละเรื่องกันเลยใช่ไหมครับ อันหนึงคือคน อันหนึงคือเครื่องจักรสุดล้ำ อันหนึงมาจากธรรมชาติ อีกอันก็มาจากโลกดิจิตอล แต่เชื่อเถอะครับว่า มันมีจุดร่วมที่สำคัญมากซ่อนอยู่ และคำตอบอาจจะฟังดูแปลกๆนะครับ แต่สิ่งที่เชื่อมทุกอย่างนี้เข้าไว้ด้วยกันก็คือ ผลรวมของความล้มเหลวที่พิสูจน์ได้ครับ ใช่ครับ ฟังไม่ผิดหรอกครับ ความล้มเหลวที่เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่าจนนับไม่ถ้วนเนี่ยแหละ คือสิ่งที่สร้างมูลค่าอันมหาศาลกับพวกมัน เอาละครับ งั้นเรามาเริ่มการเปรียบเทียบกันที่ยกแรกเลย กับการเดิมพันที่สูงที่สุดเท่าที่มนุษย์จะจ่ายได้ นั่นก็คือการเดิมพันด้วยชีวิตของชาวเชปาครับ ลองดูต้นทุนของพวกเขาสิครับ มันโหดร้ายมากนะ ทั้งสภาพอากาศที่คาดเดาไม่ได้เลย หิมะถล่มออกซิเจนเบาบางอุณหภูมิติดลบ สี่สิบ องศา ทั้งหมดเนี้ยคือตัวแปรที่ควบคุมไม่ได้เลย แล้วดูสิครับ ต้นทุนด้านเวลาคือประสบการณ์ สิบถึงยี่สิบ ปีในสภาพแวดล้อมแบบนั้น เป็นเวลาที่เรียกคืนไม่ได้นะครับ มันคือการเอาชีวิตไปแลกมาจริง ๆ หนึ่ง ต่อ สิบ นี่คือตัวเลขค่าเฉลี่ยของโอกาสเสียชีวิต เวลาที่คนพยายามจะปีนขึ้นยอดเขาเอเวอเรสต์นะครับ มันคือราคาของความล้มเหลวที่แพงที่สุดแล้วจริง ๆ เป็นราคาที่จ่ายด้วยชีวิต และไม่มีทางได้คืนกลับมา ดังนั้นถ้าจะให้พูดแบบนี้ก็ได้นะครับว่า เชอปาหนึ่งคนที่รอดชีวิตมาได้เนี่ย เขาคือบทสรุปของความล้มเหลวที่ไม่สำเร็จของคนอีกเป็นร้อยๆ คนก่อนหน้าเขา บทเรียนจากคนที่ไปไม่รอดทั้งหมด ถูกสั่งสมอยู่ในตัวของคนที่รอด เขาเปรียบเสมือนแฮชแท็กเดียวที่ผ่านบททดสอบสุดโหดของธรรมชาติมาได้ โอเคครับ จากความเสี่ยงระดับปัจเจกบุคคลที่เดิมพันด้วยชีวิต ทีนี้เรามาขยับสเกลขึ้นไปอีกครับ มาดูกันที่ยกที่ สอง ความเสี่ยงในระดับรัฐชาติ กับเจ้ายานรบสุดล้ำ เอฟ ยี่สิบสอง Raptor สำหรับ เอฟ ยี่สิบสอง เนี่ย ความล้มเหลวไม่ได้วัดกันที่ชีวิตคนนะครับ แต่มันวัดกันที่เวลาครับ ยี่สิบหก ปีเต็มๆ ของการวิจัยโดยคนเป็นหมื่น งบประมาณมหาศาลระดับชาติ แล้วก็ความเสี่ยงทางการเมืองที่โครงการอาจจะโดนพับไปเมื่อไหร่ก็ได้ ไม่ต้องพูดถึงความล้มเหลวทางเทคนิคอีกนับไม่ถ้วนเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องต้นแบบที่ตก วัสดุเคลือบที่ไม่ได้ผล หรือบั๊กในโค้ดอีกมหาศาล หกหมื่นเจ็ดพัน ล้านเหรียญสหรัฐ โอ้โห ตัวเลขนี้มันไม่ใช่แค่เงินนะครับ แต่มันคือพลังงานทางเศรษฐกิจมหาศาลที่ถูกเผาไปเพื่อพิสูจน์ว่า แนวทางการออกแบบทางวิศวกรรมเป็นพันๆแบบเนี่ย มันใช้ไม่ได้ผล มันคือการจ่ายเงินเพื่อซื้อข้อมูลว่าทางนี้ตันครับ เพราะฉะนั้น เอฟยี่สิบสอง ที่เราเห็นบินอยู่บนฟ้าน่ะ มันคือแฮชแท็กเดียวที่รอดชีวิตจากการลองผิดลองถูกมาตลอด ยี่สิบหก ปี การตกของเครื่องต้นแบบทุกลำ คือพลังงานที่จ่ายไปเพื่อพิสูจน์ว่าเส้นทางนั้นมันผิด มันจึงไม่ใช่แค่เครื่องบิน แต่เป็นผลรวมของความล้มเหลวทั้งหมดที่เกิดขึ้นก่อนหน้ามัน เอาละครับ จากความเสี่ยงด้านวิศวกรรมที่มนุษย์ควบคุมได้ในระดับหนึ่ง เรามาเปลี่ยนไปดูการต่อสู้กับความเสี่ยงที่มาจากธรรมชาติล้วนๆกันบ้าง ในยกที่ สาม ครับ การขุดทอง เรื่องราวของการขุดทองเนี่ย จริง ๆ แล้วมันคือเรื่องราวของความล้มเหลวเกือบทั้งหมดเลยนะครับ โอกาสที่จะขุดเจอทองจริง ๆ มีไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์หมายความว่าอีก เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ของความพยายามทั้งหมด ทั้งแรงงาน ทั้งเงินทุน ทั้งเวลา มันสูญเปล่าไปกับการขุดเจอแต่ดิน มูลค่าของทองคำมันเลยเกิดจากข้อมูลของพื้นที่ที่หาไม่เจอนี่แหละครับ กว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ตัวเลขนี้มันชี้เห็นภาพชัดเจนเลยนะครับว่า มูลค่าของทองคำที่เราเห็นเนี่ย มันถูกค้ำไว้ด้วยพลังงานมหาศาลของมนุษย์ที่สูญเปล่าไป มันคือหยาดเหงื่อของคนที่ขุดแล้วไม่เจออะไรเลย เพราะงั้นก้อนทองคำก้อนหนึ่งเนี่ยมันก็เหมือนเป็นแฮชแท็กของดินที่ไร้ค่าทั้งหมดนั่นแหละครับ คุณค่าของมันไม่ได้อยู่ที่ตัวมันเองอย่างเดียว แต่อยู่ในข้อมูลที่ว่าตรงอื่นมันไม่มี มันคือบทพิสูจน์ของความสำเร็จที่เกิดจากกระบวนการที่เกือบจะล้มเหลวเสมอ เอาละครับ และแล้วเราก็เดินทางมาถึงยกสุดท้าย การเปรียบเทียบหมัดสุดท้าย ที่จะนำหลักการนี้ไปสู่สเกลที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่จะจินตนาการได้ในโลกดิจิตอลครับ นั่นคือการขุดบิตคอยน์ การขุดบิตคอยน์เนี่ยมันคือการจำลองแนวคิดนี้ขึ้นมาในรูปแบบของคณิตศาสตร์เลยครับ ลองนึกภาพคอมพิวเตอร์ทั่วโลกแข่งกันเดาตัวเลข เดากันเป็นล้านๆครั้งต่อวินาที โดยต้องใช้ไฟฟ้าจริง ๆ ซึ่งเป็นต้นทุนในโลกแห่งความจริง และที่สำคัญคือการเดาเกือบทั้งหมดนั้นผิดครับ มันคือการสร้างความล้มเหลวในระดับที่สูงมาก ๆ ดูตัวเลขความน่าจะเป็นสิครับ หนึ่ง ต่อ สิบ ล้านล้านล้าน แทบจะเป็นศูนย์เลย นี่คือขนาดของความล้มเหลวทางดิจิทัลที่จำเป็นต้องเกิดขึ้น เพื่อที่จะสร้างความสำเร็จขึ้นมาแค่หน่วยเดียว ซึ่งสิ่งนี้แหละครับที่เราเรียกว่า proof of work หรือหลักฐานของการทำงาน มันจึงเหมือนกับว่าการขุดบิตคอยน์จำลองความเสี่ยงทั้งหมดของมนุษยชาติขึ้นมาในรูปแบบทางคณิตศาสตร์เลย hash ที่ถูกต้องเพียงหนึ่งเดียว ก็คือผลรวมของความล้มเหลวทางดิจิทัลทั้งหมดที่เกิดขึ้นในช่วงเวลานั้นๆ และที่น่าทึ่งก็คือ ระบบทำให้ความล้มเหลว หรืองานที่ทำไปเนี่ยสามารถพิสูจน์ได้บนบัญชีสาธารณะ ทีนี้พอเราเห็นภาพทั้ง สี่ ยกแล้ว ก็ถึงเวลาที่เราจะเอาทั้งหมดมาวางเทียบกันบนโต๊ะ เพื่อเปิดเผยทฤษฎีที่เชื่อมโยงทุกอย่างเข้าด้วยกัน หรือที่เราอาจจะเรียกว่าสมการแห่งความล้มเหลวครับ พอเอามาวางเทียบกันแบบนี้เห็นภาพชัดเลยใช่ไหมครับ ไม่ว่าจะเป็นเชอร์บาย เอฟ ยี่สิบสอง ทองคำหรือบิตคอยน์ทุกอย่างมีแกนหลักเหมือนกันหมดเลย คือการใช้เวลาในรูปแบบต่างๆ เพื่อเผชิญกับความเสี่ยงที่แตกต่างกัน และผลลัพธ์ที่ได้ก็คือความล้มเหลวที่สามารถพิสูจน์ได้ ซึ่งรูปแบบนี้มันปรากฏอยู่ในทุกๆโดเมนเลย ทั้งหมดนี้มันนำเราไปสู่สมการที่เรียบง่ายแต่ทรงพลังมากครับ มูลค่าที่แท้จริงก็คือผลรวมของความเสี่ยงทั้งหมด คูณกับความล้มเหลวที่พิสูจน์ได้ที่เกิดขึ้นตลอดช่วงเวลานั่นเองครับ พูดง่ายๆคือ ยิ่งเสี่ยงมาก ล้มเหลวเยอะ และใช้เวลานาน มูลค่าที่อัดแน่นอยู่ข้างในก็จะยิ่งสูงตามไปด้วย ดังนั้น hash แต่ละอันไม่ว่าจะเป็นเชอร์บาที่รอดชีวิต เอฟ ยี่สิบสอง ที่ใช้งานได้ ก้อนทองที่ถูกค้นพบ หรือบล็อกบิตคอยน์ที่ถูกขุดเจอ ทั้งหมดนี้คือผลรวมของความล้มเหลวที่แพงแสนแพง แพงจนไม่มีใครอยากจะจ่ายซ้ำอีก และเพราะว่ามีคนจ่ายต้นทุนนั้นไปแล้ว สิ่งนั้นจึงมีมูลค่าขึ้นมา มันคือบันทึกของปัญหาที่ถูกแก้ไปแล้วนั่นเองครับ กรอบความคิดแบบนี้มันไม่ได้ใช้ได้แค่กับเครื่องบินรบหรือบล็อกเชนนะครับ มันทำให้เราต้องกลับมาตั้งคำถามกับตัวเองเหมือนกันว่า แล้วสิ่งที่มีค่ามากๆในชีวิตของเราล่ะ มันเกิดขึ้นมาจากความล้มเหลวครั้งไหนบ้าง ลองคิดดูสิครับ บางทีสิ่งที่มีค่าที่สุดสำหรับเรา อาจจะงอกเงยขึ้นมาจากความล้มเหลวครั้งที่เจ็บปวดที่สุดก็เป็นได้